สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมาเติมไอเดียสำหรับการแต่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปิกอัพเองนะครับรถอเนกประสงค์แบบ พี พี วี ก็ดีนะครับและด้านข้างผมนี่นะครับชอบมากนะครับสำหรับ Isuzu Dragon Max นะครับรายละเอียดนะครับสำหรับวันนี้ของทาง Isuzu นะครับสำหรับในงานบางกอกออโต้ซาลอนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามครับ
ที่งาน Bangkok Auto Salon ครับ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคันแรก Isuzu Pickup ที เอฟ อาร์ ครับ รถปิกอัพในตำนาน ฉายาเขาก็คือว่า Dragon Max หรือที่เราต้องบอกว่านี่คือรถที่ทำให้ครบยอดฉลองหนึ่งล้านคันแรกนะครับ รถคันนี้นั้นก็คือมาในโปรเจกต์ชื่อ Restomod มีการพัฒนารถยนต์ให้รถยนต์คันนี้ปรับฟื้นฟูสภาพพร้อมๆกับทำให้ทันสมัย ถ้าท่านใดพบคันนี้นะครับ นี่คือรถปี หนึ่งเก้าแปดแปด แต่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force เกียร์ออโต้ แปด Speed ยูโร ห้า รถคันนี้คือสร้างใหม่ทั้งคันนะครับ ช่วงล่างปรับเปลี่ยนจาก torsion bar ไปเป็น coil spring ปีกนก แล้วก็จูนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าไปเป็น สองร้อยยี่สิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร ผ่านเกียร์ออโต้ แปด Speed แล้วก็อยากบอกว่ารถคันนี้นั้นคือรถที่ถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น ท่านใดพบเห็นรถคันนี้นะครับ ก็อยากบอกว่าสารตั้งต้นมาดีพร้อมๆกับการที่เราไปเห็นรถคันนี้นั้น นั่นหมายความว่าเราเก็บความเดิมครับ จอหน้าปัดปุ่มกดพร้อมๆกับการใช้รถที่เรียกว่ามีความทันสมัย แล้วก็เป็นรถที่แรงไร้ควันครับ